เอนฟา เอพลัส ภูมิใจเสนอ มหัศจรรย์นิทานดนตรี เรื่อง กากับเหยือกน้ำ
แสงแดดร้อนแรงแผดเผา แผ่นดินแตกร้าวเพราะความแห้งแล้ง ในห้วย หนอง คลอง บึง แห้งผาก ไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่เลย ณ เวลานั้น ยังมีแม่กาและลูกๆทั้ง7ตัวของมันแม่กา ฉันคือ แม่กา
ลูกกา ฉันคือ ลูกกา
กา การักกันทุกวัน กา การักกันทุกวัน บินไปบนฟ้ากว้างใหญ่ ไปไหนไปด้วยกัน
กากา
แม่กาและลูกๆทั้ง7ตัวของมัน ได้พยายามบินหาน้ำดื่มด้วยความกระหาย ไปทั่วทุกหนทุกแห่ง แต่จนแล้วจนรอด ก็มองเห็นเพียงไอร้อนที่แผ่คลุมไปทั่ว ความแห้งแล้งครอบคลุมไปทั้งผืนดิน ลูกกาทั้ง7ต่างพากันเหนื่อยอ่อน หิวกระหายน้ำเป็นอย่างมาก แม่กาจึงสอนลูกกาทั้ง7ไปว่า แม่รู้ลูกแม่รู้ แต่ว่าในเวลาลำบากอย่างนี้ เราต้องอดทนมากขึ้นไปอีก จงสู้เพื่อชีวิตของเจ้านะลูกเอ๋ยเจ้าจง มันเพียร ลูกเอ๋ ยขอจง พยายาม จงสู้อดทน ในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี จงสู้อดทน ในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้น สู่วันที่ดี
เราสู้อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี เราสู้อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี
ลูกๆจ๊ะ เราจะบินไปทางเหนือนั้นอีกหน่อย ถ้าเราไปทันเวลา แม่จำได้ว่าเคยมีบ่อน้ำที่ชาวบ้านขุดไว้นานมาแล้ว ที่นั่น เราจะได้กินน้ำกัน ไปกันเถอะลูก ลูกกาต่างเชื่อฟังแม่กา และพยายามกระพือปีกบินต่อไป ในที่สุด แม่กาก็พาลูกๆของมันบินมาจนถึงบ่อน้ำบาดาลที่ว่านั้น แต่เมื่อมองลงไปในบ่อน้ำ น้ำนั้นกลับอยู่ลึกเกินไป
แม่จ๋าเราจะทำยังไง
ลูกจ๋าพักตรงนี้ก่อน แม่ขอบินดูรอบๆก่อน แม่กาให้ลูกๆของมันพักเหนื่อย ส่วนตัวแม่กาเองก็บินวนดูไปรอบๆแม้ว่าแม่กาจะเหนื่อยแทบขาดใจ แต่เพื่อลูกๆของมัน มันจึงต้องอดทนเพียรพยายามต่อไป แม่กาหวังว่าจะได้พบแหล่งน้ำสักแห่ง และความพยายามนั้นก็สำเร็จผล แม่กามองเห็นเหยือกน้ำใหญ่วางอยู่ไม่ไกล มันร้องเรียกลูกๆทันที ลูกกาได้ยินเสียงแม่เรียก มันรีบบินตรงรี่มาทันที แต่ว่า ก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นอีกจนได้ แม่กาและลูกๆไม่สามารถกินน้ำในเหยือกนั้นได้ เพราะน้ำในเหยือกมีอยู่เพียงติดก้นเหยือก และปากเหยือกนั้นแคบมาก หากบินเข้าไปก็อาจติดอยู่ในนั้นได้ ก็จะเป็นอันตราย เจ้าลูกกาตัวสุดท้องเกิดหงุดหงิดขึ้นมา ที่ไม่สามารถกินน้ำได้ จึงไปคาบก้อนหินเล็กๆมาขว้างใส่เหยือกนั้นด้วยความโมโห
นี่แน่
แม่กาได้สังเกตเห็นว่า เวลาโยนหินลงไปในน้ำดังจ๋อม ระดับน้ำในเหยือกก็เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่า กาทุกตัวจะต้องช่วยกันคาบก้อนหินมาโยนลงไปในเหยือกน้ำ แล้วระดับน้ำก็จะสูงขึ้น สูงขึ้น จนมาถึงปากเหยือก แล้วแม่กากับลูกกา ก็จะสามารถกินน้ำในเหยือกได้โดยปลอดภัย แม่กาจึงสั่งให้ลูกๆของมัน ช่วยกันคาบก้อนหิน ทีละก้อน ทีละก้อน โยนลงไปในเหยือกน้ำ ลูกเอ๋ยเจ้าจง มันเพียรลูกเอ๋ยขอจง พยายาม จงสู้อดทน ในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี จงสู้อดทน ในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้น สู่วันที่ดี
เราสู้อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี เราสู้อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี นี่แน่
จาก10ก้อน
นี่แน่
เป็น20ก้อน
นี่แน่
เป็น30ก้อนจนนับไม่ถ้วน
นี่แน่นี่แน่
พวกมันช่วยกันโดยไม่ยอมย่อท้อ
นี่แน่นี่แน่
จนในที่สุดระดับน้ำก็มาถึงปากเหยือก และแม่กากับลูกของมันก็สามารถกินน้ำดับความกระหายได้
เย้ สำเร็จแล้ว
จำไว้นะลูก ถ้าเรามีความสามัคคีกันและอดทน มานะพยายามแบบนี้ต่อไป เราก็จะพบเจอแต่สิ่งที่ดี
เย้
ลูกเอ๋ยเจ้าจง มันเพียร ลูกเอ๋ยขอจง พยายาม จงสู้อดทนในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี จงสู้อดทนในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้น สู่วันที่ดี
เราสู่อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี เราสู่อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี
กาทุกตัวจึงได้กินน้ำเย็นฉ่ำสมใจ และมีชีวิตรอดปลอดภัย ผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายไปได้ในที่สุด
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการใช้ไหวพริบสติปัญญาและความพยายามย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จ
แม่กา ฉันคือ แม่กา
ลูกกา ฉันคือ ลูกกา กา การักกันทุกวัน การักกันทุกวัน บินไปบนฟ้ากว้างใหญ่ ไปไหนไปด้วยกัน กากา
ลูกเอ๋ยเจ้าจง มันเพียร ลูกเอ๋ยขอจง พยายาม จงสู้อดทน ในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี จงสู้อดทน ในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้น สู่วันที่ดี
เราสู่อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี เราสู่อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี
ลูกเอ๋ยเจ้าจง มันเพียร ลูกเอ๋ยขอจง พยายาม จงสู้อดทน ในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี จงสู้อดทน ในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้น สู่วันที่ดี
เราสู่อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี เราสู่อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี
ลูกเอ๋ยเจ้าจง มันเพียร ลูกเอ๋ยขอจง พยายาม จงสู้อดทนในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี จง สู้อดทนในวันที่มืดมน เจ้าจะก้าวพ้น สู่วันที่ดี
เราสู้อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี เราสู้อดทนในวันที่มืดมน เราจะก้าวพ้นสู่วันที่ดี